สวัสดีเพื่อนๆสายเลือดคริปโตเคอเรนซีทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอในคลิปนี้ คลิปนี้จะเป็นอีกคลิปหนึ่งที่ผมอยากจะมานำเสนอความรู้ดีๆสิ่งดีๆให้กับเพื่อนๆนะครับนำไปต่อยอดนำไปเทรดเพื่อเก็งกำไรในตลาดคริปโตเคอเรนซีกันนะครับ โดยวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำ indicator ตัวหนึ่งนะครับที่ผมศึกษาอยู่นะครับนั่นคือ indicator ที่ชื่อว่า EMA นะครับ โดยบทความเนี่ยผมต้องขอขอบคุณทางเว็บไซต์บัวหลวงนะครับที่ผมนำมาให้กับเพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับ โดยวันนี้เนี่ยผมจะมาเจาะลึกในส่วนของ EMA นะครับว่า Indicator ธรรมดาที่อยู่ใน TradingView เนี่ยมันสามารถทำกำไรให้เราได้ไหม โดยที่เราไม่ต้องไปเสียเงินซื้อ Indicator ตัวแพงๆ หรือว่าตัวที่เขาเอามาขายกันเนี่ย ผมคิดว่าตัวธรรมดา basic basic ก็สามารถทำกำไรในตลาดคริปโตเคอเรนซีได้อยู่แล้วนะครับ โดย EMA คืออะไรเนี่ย เพื่อนๆก็เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์เนี่ยปะไว้ที่ใต้วิดีโอ description นะครับ โดย EMA เนี่ยมันย่อมาจาก exponential moving average นะครับ มันก็คือค่าเส้นเฉลี่ยที่เป็นแบบ exponential เป็นการคำนวณประเภทหนึ่งนะครับ ที่เส้นค่าเฉลี่ยเป็นแบบ moving average นะครับ หรือ MA ซึ่งการหาค่าแบบ exponential เนี่ยจะมองแบบความสัมพันธ์ของราคาหุ้นย้อนหลังแบบถ่วงน้ำหนักในรูปแบบของเลขชี้กำลังนะครับ โดยจะให้ความสำคัญกับราคาสุดท้ายมากที่สุดนะครับ ดังนั้นเส้นค่าเฉลี่ยแบบ EMA เนี่ยจะเคลื่อนไหวเร็วกว่า และตอบสนองการเปลี่ยนแปลงของราคาเนี่ยค่อนข้างไวกว่า Simple Moving Average นะครับ หรือว่า SMA อย่างมีนัยสำคัญนะครับ จะเห็นได้ว่าเทคนิค Indicator เนี่ยมันมีหลายอย่างให้เพื่อนๆได้เลือกใช้นะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยมาเจาะลึก EMA นะครับ ซึ่งการคำนวณของ EMA เนี่ยเพื่อนสามารถไปอ่านบทความแบบนี้ได้นะครับ โดย EMA เนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆไปใช้ Trading View เนี่ยมันจะเป็นค่าเฉลี่ย อย่างเช่นเส้นสีขาวอย่างนี้นะครับ มันจะเป็นการคำนวณย้อนหลังกลับไป อย่างเช่น ถ้า EMA 10 เนี่ยคือการคำนวณย้อนหลัง 10 แท่งเทียนนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆใช้ time frame day เนี่ย time frame 1 วันเนี่ย ถ้าเป็น EMA 10 มันจะคำนวณย้อนหลังกลับไป 10 วันนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆใช้ time frame 4 ชั่วโมงเนี่ย มันจะคำนวณกลับไป 40 ชั่วโมงย้อนหลังก็คือแท่งละ 4 ชั่วโมงใช่ไหมล่ะนะครับ แล้วมันก็ทำเป็นเส้นค่าเฉลี่ยขึ้นมานะครับ โดยในตัวอย่างเนี่ยมันเป็น EMA 2 เส้นอย่าง CDC Indicator CDC Action Zone เนี่ยจะเป็นเส้น EMA 12 กับ EMA 26 นะครับ ถ้า EMA 12 เนี่ยจะเป็นเส้นที่ไวกว่า มันจะมีการขึ้นลงที่เร็วกว่า ถ้าเกิดมีการตัดขึ้น EMA 26 เนี่ยก็คือให้เราซื้อ ถ้าเกิดตัดลงนะครับ ก็คือให้เราขายอย่างวิดีโอที่แล้วที่ผมได้นำเสนอตัวบอท EMA ไปนะครับ เพื่อนก็สามารถเข้าไปชมได้ที่มุมขวาบนนะครับ แต่ในวันนี้เนี่ยผมจะมาทดสอบนะครับในส่วนของการเทรดโดยใช้ EMA เพียงเส้นเดียวนะครับ โดย เพื่อนๆเข้ามาที่ตัว Trading View ใช่ไหมครับ แล้วก็เลือกตัวเหรียญที่เพื่อนๆต้องการจะเทรดนะ ในตัวอย่างนี้ผมขอเลือกเป็น BTC กับ USD นะครับ หรือจะเป็น USDT ก็ได้ก็แล้วแต่เพื่อนเลือกเอานะครับ โดยการ add indicator EMA เนี่ยให้เข้าไปที่ตัว indicator ด้านบนนี้นะครับ แล้วก็ให้พิมพ์คำว่า EMA ได้เลยนะครับ จากนั้นนะให้เลือกตรง Technical เนี่ยเป็น Moving Average Exponential นะครับ เมื่อเลือกมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นค่า default คือ EMA 9 นะครับ เราอาจจะสามารถที่จะเข้าไปแก้ไขตัว input ได้นะครับ อาจจะเป็น EMA 12 ก็ได้นะครับเพื่อนๆก็แก้เป็น 12 ก็คือค่าเฉลี่ยย้อนหลังกลับไป 12 แท่งเทียนนะครับ อาจจะมีการปรับเส้นปรับสีอาจจะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็เพิ่มขนาดเส้นอะไรก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับเนี่ยเพิ่มขนาดเส้นเปลี่ยนสีอะไรก็แล้วแต่นะครับ เมื่อตั้งค่า indicator ตัวนี้เสร็จแล้วเนี่ยให้ดูนะครับ indicator ตัวนี้เนี่ยที่ผมอยากจะแนะนำเพื่อนคือถ้าตัวราคาเนี่ยปิดแท่งเทียนเหนือเส้น EMA เนี่ย เราจะต้องทำการซื้อนะครับกด buy cryptocurrency เพื่อนๆเนี่ยอย่างเช่น Bitcoin เนี่ยที่แท่งเทียนถัดไปนะครับ เมื่อกด buy เนี่ยเราก็รอว่ามันจะปิดใต้เส้นเฉลี่ยเมื่อไหร่นะครับ อย่างเช่น วันนี้เนี่ยวันที่ 30 September เนี่ยราคาปิดเหนือเส้นค่าเฉลี่ย EMA นะครับ 12 เนี่ยแท่งต่อมาเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องซื้อนะครับ พอซื้อปุ๊บราคาก็จะวิ่งไปนะครับ เส้น EMA ก็จะวิ่งตามไปอยู่เหนือเส้นนะครับ ราคาอยู่เหนือเส้นเฉลี่ยแล้วเราก็ไปขายนะครับวันที่ราคาเนี่ยมันปิดนี่คือ ตำแหน่งที่ตัวเทียนเนี่ยมันเต็มแท่งนะครับ มันเต็มนะครับไม่ใช่ไส้เทียนนะครับต้องเป็นเนื้อเทียนนะครับ ถ้ามันปิดอย่างเงี้ยต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยเราก็ต้องขายคริปโตเคอเรนซีอันนั้นออกไปให้หมดนะครับ ถ้าอย่างนี้เนี่ยตัวอย่างเนี่ยเราซื้อตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วเราไปขายตรงเนี้ยเราก็จะได้กำไรประมาณ 37% เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆลงไป 100,000 บาทเพื่อนๆก็จะได้เงินไปทันทีนะครับ ก็คือ 37,000 บาทใช่ไหมครับ ถ้าเกิดสมมติว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันที่คริปโตเคอเรนซีเนี่ยบิตคอยเนี่ยมันปิดต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ย EMA 12 นะครับ ก็ให้เราขายคริปโตเคอเรนซีทิ้งให้หมดนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเราก็จะขายตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จะมาซื้ออีกทีเนี่ยก็ตรงนี้ใช่ไหมล่ะ แต่เราก็รอดตายไงในจังหวะที่มันมีการทุบลงมาหลายวันเนี่ยเกือบ เดือน 2 เดือนเนี่ยประมาณ 23% แล้วก็รอดนะครับ แต่อาจจะมีจังหวะที่มีสัญญาณหลอก อันนี้ก็มันก็ต้องมีเสียบ้างใช่ไหมล่ะ มันไม่มีอะไรถูกต้อง 100% ใช่ไหมล่ะเพื่อน ซึ่งตัว EMA เนี่ยมันมีการเขาเรียกว่าอะไรมันมีการให้เรา input data ระยะของการคำนวณแท่งเทียนเนี่ยหลายหลายค่า อย่างเช่น EMA 2 EMA 3 EMA 4 EMA 5เนี่ยไล่ไปเรื่อย 200 ก็สามารถที่จะใส่ได้นะครับ อย่างเช่น 50 เนี่ยมันก็มีค่าค่อนข้างเยอะ ถ้าเป็น 50 แท่งเทียนย้อนหลังเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันจะค่อนข้างที่จะ EMA จะค่อนข้างช้าใช่ไหมล่ะเพื่อนอาจจะไม่ทัน ซึ่งผมเนี่ยก็ได้ทำการเขียนตัวบอทนะครับ ให้มันไปดึงราคาที่ Binance นะครับเพื่อนย้อนหลังกลับไปนะครับ ตัวนี้ครับคือ Binance EMA Backtest นะครับ เฉพาะเส้น EMA นะครับ ส่วนเส้น SMA เนี่ยยังกำลังทำอยู่ยังไม่เสร็จนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาลองให้เพื่อนๆดูนะครับว่าเราจะสามารถที่จะหากำไรในคริปโตเคอเรนซีโดยใช้ EMA เท่าไหร่ดีนะครับ ถึงจะได้กำไรสูงสุดนะครับ โดยตัวบอทตัวนี้เนี่ยผมยังไม่แจกก่อนนะครับ เดี๋ยวรอแจกในทีใน คลิปถัดไปนะครับพอดีว่ายังพัฒนายังไม่เสร็จนะครับ บางทีผมอาจจะแจก source code ไปให้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Backtest เอาไว้ไป test กันดูนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับก็คือใส่ API key กับ Secret Key จาก Binance นะครับ เพื่อดึงข้อมูลกราฟย้อนหลังนะครับ ผมจะดึงมาใส่ Excel แล้วก็ให้บอททำการคำนวณ Backtest ย้อนหลังกลับมานะครับ แล้วก็ Symbol ตัวนี้เนี่ยผมก็จะเลือกว่าผมจะเทรดกับ คู่เงินไหนนะครับ โดยในที่นี้เนี่ยผมขอใช้ BTC ก่อนแล้วกัน Time Frame ผมจะเป็น Time Frame Day นะครับ เดี๋ยวทดลองให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ Start Date เนี่ยคือจะให้บอทเนี่ยมันเริ่มดึงข้อมูลจากวันที่เท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นเนี่ยวันนี้ที่ผมเลือกก็คือ1 Jan 2015 นะครับ บอทจะเริ่มดึงข้อมูล Data ทุกแท่งเทียนนะครับ จาก Binance เนี่ยตั้งแต่วันที่ 1 ปี 2015 นะครับ แต่ถ้า Binance เนี่ยมันไม่มีข้อมูลถึงปี 2015 เนี่ย มันก็จะดึงข้อมูลแรกนะครับจาก Binance เนี่ยออกมานะครับ แล้วก็ EMA start แล้วก็ EMA end เนี่ยก็คือจะให้บอทเนี่ยมันรันเก็บข้อมูล Backtest ตั้งแต่ EMA อะไร อย่างเช่น ผมจะให้เริ่มแต่ EMA 2 จนถึง EMA 50 นะครับ เนี่ยให้มัน Backtest มาโชว์เลยนะครับ เมื่อเพื่อนๆใส่ข้อมูลไปแล้วเนี่ย ก็ให้กดไปที่ Backtest นะครับ แล้วก็รอสักพัก อ๋อผิดอันนะเพื่อนๆ ก็เปิดตัวบอทขึ้นมานะครับ แล้วก็รอสักพักหนึ่งนะครับ ตัวบอทเนี่ยมันจะทำการ ไปดึงข้อมูล Data มาจาก Binance นะเพื่อนๆ แล้วมันก็ทำการ สร้างไฟล์ Database ขึ้นมานะ ตอนแรกยังไม่มีไฟล์ Database เดี๋ยวมันก็จะทำการดึงไฟล์ Database สร้างขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็ทำการคำนวณตามหลักคณิตศาสตร์ว่าตัว performance ของ EMA 2 เนี่ยได้เท่าไหร่นะครับ ตั้งแต่ปี 2017 นะครับ วันที่ 6 เดือน 10 ถ้าเพื่อนๆใช้ EMA 2 เนี่ย เพื่อนๆจะได้ performance อยู่ที่ 474%นะครับ ดอดาวอยู่ที่ลบ 55%นะครับ เนี่ยก็ไล่คำนวณไปนะครับว่าตัว EMA ไหนเนี่ยมันได้ผลตอบแทนดีสุด เห็นได้ว่าแค่ EMA เส้นเดียวเนี่ยเพื่อนๆเนี่ย EMA แค่เส้นเดียวเนี่ยสามารถหากำไรในคริปโตเคอเรนซีได้เลยนะครับ เห็นได้ว่าแค่ EMA Indicator ตัวเดียวเนี่ยเทรดยังไงในคริปโตเคอเรนซีเนี่ยก็บวกนะครับกำไรแน่นอนนะครับเนี่ยอันนี้ EMA 32 นะครับไล่ไปเรื่อยจนถึง EMA 50 นะครับส่วนตัวนี้เนี่ยมันเป็นไฟล์ Data ครับไฟล์ Database ที่ผมดึงมาจาก Binance เนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะเพื่อนๆเป็นข้อมูลดิบนะครับเนี่ย ทั้งหมดก็ 1,634 วันนะเพื่อนๆ ก็หลายปีอยู่เหมือนกันดึงมาแล้วก็ให้บอทมันคำนวณนะครับเนี่ย เป็น Data เป็นข้อมูลดิบนะครับ แล้วก็ให้บอทมันคำนวณไป โอเค พอถึง EMA สุดท้ายเนี่ย EMA 50 เนี่ย ตัวบอทจะบอกว่าถ้าเราซื้อ BTC USDT เนี่ย ทิ้งไว้ตั้งแต่วันที่บอทมันเริ่ม Backtest เนี่ย ตัวเหรียญเนี่ย มันจะมี performance อยู่ที่ 853%นะเพื่อนๆ แต่ถ้าเรามีการซื้อซื้อขายขายซื้อขายขายนะ โดยใช้ EMA นะครับ 15 นะครับ จะได้กำไรอยู่ที่ 7,099%เลยนะเพื่อนๆ ก็คือ 70 เท่านะครับ โดยมีการเทรดทั้งหมดอยู่ 203 ครั้งนะครับ ดอดาวอยู่ที่ลบ 55%นะเพื่อนๆ แล้วก็ตัวบอทเนี่ยก็จะสร้างตัวกราฟให้เพื่อนดูนะครับ เทียบกับถ้าเราใช้ EMA 15 เนี่ย เทียบกับราคาเหรียญคริปโตเคอเรนซีที่ขึ้นไปเนี่ย มันก็เห็นไหมจะเห็นว่าต่างค่อนข้างเยอะนะเพื่อนๆก็เดี๋ยวผมจะลองดูใน indicator ต่างๆนะไม่ว่าจะเป็น RSI หรือ SMA นะครับว่ามันตัวไหนจะทำกำไรได้ดีนะครับ แล้วผมก็จะมาเขียนบอทเอามาแจกให้กับเพื่อนๆต่อไป ช่วงนี้ผมกำลังวิจัยนะทดสอบทดลองอยู่นะครับว่า EMA ไหนมันเหมาะสมนะครับในการเทรดคริปโตเคอเรนซีนะครับ ช่วงนี้ผมก็เอา Data มา Analysis นะครับทำเป็นตารางทำเป็นกราฟ เพื่อวิเคราะห์ของผมเองอยู่นะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าค่าที่ออกมาน่าพอใจนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำบอทมาแจกให้กับเพื่อนๆนะครับ ในช่องนี้ต่อไปได้เอาไปลองใช้เอาไปลองทดสอบกันดูนะครับ เนี่ยผมก็แค่อยากจะบอกเพื่อนๆแค่นี้แหละไม่มีอะไรครับ ก็คือเทรดแค่ EMA 15 เนี่ยได้กำไรไปตั้ง 70 เท่านะครับ 70 เท่า ได้ performance ที่ดีกว่าการซื้อเหรียญทิ้งไว้นะครับ ไปดูเอาปลายทางนะครับอะไรเงี้ยถ้าเรามีการซื้อๆขายๆนะครับ ดูใช้ EMA 15 เนี่ย ถ้าใช้ EMA 15 ก็ไปตั้งค่าที่ตัว setting นะครับ แล้วก็เปลี่ยน input เนี่ยเป็น 15 นะครับเพื่อน แล้วก็อย่าลืมนะเลือกเป็น time frame day ด้วยนะ เนี่ย time frame day เห็นนะว่าเนี่ยอย่างวันล่าสุดเนี่ยมันปิดเหนือเส้น EMA แล้วก็ต้องซื้อนะไม้เนี่ยต้องซื้อละ แต่เราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะเป็นสัญญาณหลอกหรือเปล่านะ อย่างวันนี้ก็ช่วงนี้ก็หลอกนะครับ ก็ทุกอย่างมันก็ต้องมีความเสี่ยงของเพื่อนก็อาจจะแบ่งไม้ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มั่นใจนะครับ ก็แล้วแต่สไตล์การเทรดนะเพื่อน ส่วน CDC Action Zone เนี่ยก็เปิดควบคู่ก็ได้นะเพื่อนมันจะได้แบบดูแม่นยำมากขึ้นเนี่ย ถ้าเป็น CDC Action Zone เนี่ยตัว EMA 12 เนี่ยเส้นสีแดงเนี่ยยังไม่ตัด EMA 26 นะครับ เส้นสีน้ำเงินนะครับ ก็บางทีเพื่อนก็อาจจะยังไม่เข้าก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นผมเนี่ยผมเข้าไปละไม้แรกนะครับ เดี๋ยวจะไปเข้าไม้ที่ 2 อีกทีเมื่อ EMA เส้นสีแดงเนี่ยมันตัดนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าผิดพลาดเนี่ยเกิดการทุบลงมาแล้วต่ำกว่าค่า EMA 15 นะครับ เส้นสีดำเนี่ยผมก็จะขายออกทั้งหมดเหมือนกันนะครับ ไม่ถือไว้นะครับ อันนี้ผมก็จะเล่นแบบสายเทรดระยะยาวแล้วนะครับ เป็น time frame day ส่วน time frame 4 ชั่วโมงก็ทำได้นะเพื่อนๆถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะให้ผมทดลองเนี่ย time frame ไหนก็พิมพ์มาในคอมเมนต์แล้วกันนะครับ หรือว่าจะให้ทดลอง indicator ตัวไหนก็ลองพิมพ์มาดูแล้วกันนะครับ ผมอาจจะเขียนแล้วมาลองทดสอบเล่นๆดูนะครับ Time frame อื่นๆผมลองให้อีกสักตัวแล้วกันนะเพื่อนๆ time frame 4 ชั่วโมงเหรอ time frame 4 ชั่วโมงก็แค่ไปแก้ตรงนี้นะครับ เป็น 4H นะครับ แล้วกด save ตัวไฟล์ configuration ตัว database จะลบหรือมันลบก็ได้นะ แต่ผมจะขอลบให้ดูแล้วกันว่า Data ที่เอาเข้ามาเนี่ย ดึงมาจาก Binance นะเพื่อนๆ โอเคก็ เปิดบอทนะครับ จากนั้นก็รอให้ตัวบอทมันดึง Data ย้อนหลังมาจาก Binance นะเพื่อนๆ เมื่อมันทำการดึงปุ๊บมันจะสร้างไฟล์ Excel ขึ้นมานะครับ เห็นไหมเป็นไฟล์ Database นะเพื่อนๆ .csv บอทก็จะทำการคำนวณนะครับ เป็น time frame 1 ชั่วโมง ถ้าเป็น time frame ยิ่งน้อยเนี่ย Data จะยิ่งเยอะมากเลยเพื่อนๆ ไอตอนเมื่อกี้นี่เนี่ยที่ test 1 วันเนี่ย Data ประมาณ 1,600 บรรทัดใช่ไหม ถ้าเป็น 1 ชั่วโมงเนี่ย โอ้ดู Data ดิเพื่อนๆ Data เกือบ 10,000 บรรทัดนะเพื่อน มันจะคำนวณค่อนข้างนานขึ้นนะ ถ้ายิ่ง time frame เล็กลงนะครับ ถ้าเล่น time frame น้อยๆเนี่ย จะเห็นได้ว่า performance เนี่ยตกเลยนะเพื่อนๆก็คือเทรดเสียแหละ เดี๋ยวผมจะลองให้เปิดอะไรให้เพื่อนๆดูนะ ถ้าเกิดเป็น EMA 2 เนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็น EMA 2 เนี่ย ตัวค่าเฉลี่ยเส้นสีดำเนี่ย มันจะล้อไปกับตัวกราฟเลยนะเพื่อนๆ ตัวแท่งเทียนเนี่ย ก็คือมันไม่มีประโยชน์อะเพื่อนๆผมว่านะ เราไปใช้ EMA สูงๆดีกว่า ที่เรา backtest มา time frame day เนี่ย 15กำลังดีผมว่า แต่ถ้าเกิดใครอยากเทรดแบบ time frame น้อยๆเนี่ย ก็ต้องไปหาดูนะว่า EMA เท่าไหร่เนี่ย มันถึงจะ โอเคนะครับ เนี่ย time frame 7 เอ้ย EMA 7 ก็เริ่มบวกละ EMA 8 ก็เริ่มบวกขึ้นนะครับ เห็นไหมมันจะคำนวณนานขึ้นเลยเนี่ย โอ้โห1 ชั่วโมงนี้ผมว่าใช้เวลาค่อนข้างนานเลยนะเนี่ยกว่าจะคำนวณเสร็จนะครับ นี่เพื่อนเห็นได้ว่าการคำนวณนะครับ ตาม จำลองการซื้อขายเนี่ยของ Python ของผมเนี่ยโหกิน CPU ไปตั้ง 28-30% เลยเพื่อนๆ <laughs> ค่อนข้างใช้ได้เลยนะ ตอนนี้ผมใช้ Core i5 นะ แต่ว่าเป็น Core i5 รุ่นเก่าละ เป็นรุ่น Gen 6 นะครับ รุ่นเก่าละ ก็ปล่อยมันทำงานไปนะครับเพื่อนๆ กิน CPU ถ้า time frame จริงๆ time frame เขาเรียกว่าอะไร EMA เยอะๆนะครับ มันไม่ใช่ว่ามันจะดีนะเพื่อนๆ ถ้ายิ่ง time frame เยอะเนี่ย ยิ่งบางครั้งมันอาจจะเข้าออกช้าเกินไปและอาจจะเสียโอกาสได้ ถ้า EMA น้อยๆเนี่ย ก็จะเข้าออกเยอะเกินไปนะเพื่อนๆเนี่ย เข้าออกที 3,900 ครั้งเนี่ย ยิ่ง EMA เยอะๆเนี่ย เข้าออกก็น้อยลงนะครับ ยิ่งเข้าออกน้อยๆก็ยิ่งเจ๊งนะครับเพื่อนๆดูดิ เนี่ย เข้าออกเยอะก็เจ๊งนะครับ แต่ถ้าเป็น time frame 1 ชั่วโมงเนี่ยโอ้โหต้องเขียนบอทแหละ ใครจะมานั่งเทรดตั้งแต่ปี 2017 เนี่ย เทรดกันตั้ง 2,000 ครั้งเนี่ย ใครจะมานั่งเทรดใช่ไหมเพื่อนๆ ก็ต้องเขียนบอทแหละ จากเท่าที่ดูด้วยสายตาเนี่ย EMA ถึง EMA 18 เนี่ย จะเห็นได้ว่า EMA 15ไหม performance น่าจะดีสุดใช่ไหมก็ดูจากสายตานะ เดี๋ยวผมปล่อยให้มันทำงานไปก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันใหม่ โอเคครับ หลังจากที่เราทำการให้ตัวโปรแกรมเนี่ยมัน backtest จากข้อมูล Data นะครับในไฟล์ Excel เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะเห็นได้ว่าตัว the best performance นะครับของ EMA เนี่ยใน time frame 1 ชั่วโมงเนี่ยจะเห็นได้ว่า EMA 50 นะครับ จะได้ performance ค่อนข้างดีที่สุดนะครับ ก็คือ 3,500% นะเพื่อนๆประมาณ แล้วก็เทรดไปทั้งหมด 654 ครั้งนะครับ ดอดาวอยู่ที่ลบ 40%นะครับ ก็อันนี้เป็นการทดลองเบื้องต้นนะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นกราฟที่มันสร้างขึ้นมานะครับ ลักษณะแบบนี้นะเพื่อนๆ ก็กำไรก็ค่อนข้างดี แต่ว่าดูแล้วแหละ มันสู้ time frame 1 วันไม่ได้เพื่อนๆ 1 วันเนี่ยได้ตั้ง 70 เท่าอ่ะ อันเนี้ยได้แค่ 35 เท่า ครึ่งหนึ่งเองอ่ะ ผมว่าไปเทรด time frame day ดีกว่า ถ้าเกิดเทรด time frame day เนี่ยเราไม่ต้องเขียนบอทด้วยนะ เราเทรดเองก็ได้ เราตื่นเช้าตอน 7 โมงเนี่ย แท่งเทียนใน Binance เนี่ยมันก็เปลี่ยนแล้วนะ ตื่นมาดูว่าเออ EMA มากกว่าหรือเปล่า ราคามากกว่า EMA 15 หรือเปล่าก็ซื้อ ต่ำกว่าก็ขายนะครับ อาจจะ cut loss บ้างนะเพื่อนๆอาจจะมี loss สมมติว่าซื้อตรงนี้นะครับแล้วมาขายตรงนี้เนี่ยก็อาจจะเดี๋ยวกดไม่โดน ซื้อตรงนี้นะครับ แล้วมาขายตรงนี้เนี่ย มานี่เนี่ยก็ติดลบไป 6%นะเพื่อนๆก็ต้องแบ่งไม้อะไรเฉลี่ยทำเขาเรียกว่าอะไรอะทำจุดที่เราคิดว่า stop loss ได้เตรียมเงินช้อนอะไรเงี้ยวางแผนทางการเงิน Money Management เนี่ยให้ดีนะครับเพื่อนๆส่วนถ้า ผมพัฒนาไปถึงขั้นที่เอา EMA หลายๆอันเนี่ยมา mix นะครับ and match ได้เนี่ยก็อาจจะทำให้เราสามารถที่จะไปเทรดใน time frame เล็กๆ ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ อันนี้เป็นการทดลองของผมเองนะเพื่อนๆสำหรับคนที่เป็นมือใหม่เนี่ยใช้ EMA Indicator เส้นเดียวทำกำไรนะครับ ก็ได้นะเพื่อน 70 เท่านะครับ แล้วก็ผมลืมบอกไปตัวโปรแกรมที่ผมทำขึ้นมาเนี่ย มันก็เป็นผมเขียนขึ้นมาในสมการเนี่ย บางทีผมคิดว่าอาจจะผิดพลาดหรือว่าอะไรเนี่ย เพื่อนๆถ้าเกิดใครสามารถที่จะเขียน backtest ในตัว strategy tester ใน TradingView ได้แล้วก็ใช้ EMA มา backtest ย้อนหลังเนี่ย ก็ลองทำมาดูแล้วมาคอมเมนต์ดูนะ บางทีผมอาจจะเขียน สมการหรือว่าคำนวณผิดพลาดนะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผมผิดพลาดหรือเปล่านะครับ เพราะว่าผมทำคนเดียวใช่ไหมล่ะ ถ้าเกิดมีเพื่อนๆนะครับ เขียน TradingView เป็นนะครับ เก่งๆ ก็ลองเขียนแล้วมาลองทดสอบด้วยกันกับผมเทียบกันดูก็ได้นะว่าผมคิดถูกหรือเปล่านะว่าผมไม่ค่อยถนัดนะครับ เขียนโปรแกรมใน TradingView นะครับ ต้องใช้เวลาศึกษานะครับ ผมถนัดภาษา Python มากกว่านะครับเพื่อนๆ โอเค ผมก็คงมีเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับ ผมต้องขอขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่ดูมาจนถึงตอนจบนี้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ในช่องนี้นะครับ แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ